นี่คือหลังบ้านที่เราถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะคะ หลังบ้านหลังอพาร์ตเมนต์นะคะหลังอพาร์ตเมนต์เห็นไหมคะ ตอนนี้จะพามาดูเด็กๆ จะมีเด็กตัวหนึ่งนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่คือหลังบ้านที่ทำคลิปแล้วเพื่อนๆเห็นหลังบ้านนะคะ หลังอพาร์ตเมนต์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว Komm her, komm her. มานี่เร็วมาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้าโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ มาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้า มาเร็วๆเร็วๆกินข้าวยังกินข้าวยังมาเร็วเข้า มาเร็วๆเข้ามาเร็วเข้าอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว Komm her, komm her, komm her. Komm her, komm her, komm her. Komm her, komm her, komm her. น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมสัตว์ตัวนี้เดียวคิดว่าที่ไหนได้ ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ กลางคืนนี่จะร้องทุกวันทุกวันเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะมากมากมากตามเสียงเห็นไหมคะ จะไปไหน เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่หลังบ้านเลยนะคะ ที่ว่าถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเห็น เห็นไหมคะหลังบ้านเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ <laughs> เนี่ย ทุกวันนี้จะเอาอะไรให้กินเห็นไหมคะบางทีก็เอาข้าวด้วย ไปแล้ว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 ไม่ได้ห่วงเราเลยนะ ไม่ได้ห่วงเราเลยนะ คิดถึงนะคะ Komm her, komm her. มานี่เรามาวัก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 โอ้เห็นไหมคะ อันนี้ข้างบนนะคะ ข้างบนที่เราอยู่เห็นไหมคะ คุณพ่ออยู่ข้างบนเห็นไหมคะ คุณพ่อ คุณพ่อสบายอยู่นะคะ คุณพ่อบายบายอยู่ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> โอ้ยสวยมากเขากินหญ้านะคะ เป็นห่านนะคะ เป็นห่าน สวยมาก ไม่ได้กลัวคนเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เห็นไหมคะ สวยมากเลยชอบมากเลย นี่คือบรรยากาศที่หลังบ้านจริง ๆ เลย เวลาเราถ่ายวิดีโอหรืออะไรจะเพื่อนจะเห็นเห็นไหมคะ นี่คือหลังบ้านเรามาข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะแต่เพื่อนๆเห็นจะจำได้เห็นไหมคะ สวยมากเลย เห็นไหมรอบๆ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าสวยมาก เห็นไหมคะ สวยมากท้องฟ้าวันนี้แต่อย่าลืมนะคะ ท้องฟ้าสวยแบบเนี้ย ร้อนไม่มีนะคะ อากาศเย็นค่ะ แต่เราก็ชอบ ตอนนี้รู้สึกว่า7องศา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย จะไปไหนคะ มานี่เร็วมาเร็วมาได้อาหารมาให้ด้วยวันเนี้ย เห็นไหมคะอุ้ยน่ารักจังเลย โอ้โหดูดูดูเขากินหญ้านะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะ ทั้งวันทั้งคืน เขาจะนอนตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่ข้างบน แล้วก็เอาข้าวมาให้ บางทีขนมปัง ผลไม้ กินทุกอย่างสัตว์อันเนี้ย <laughs> ห่านตัวเนี้ย ดูเขากินหญ้า น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ ชอบ โอเค แค่นี้นะคะ